แบงก์ก็ยังใช้รถคันเก่าอยู่อีกเหรอวะ ใช้คันเก่าขายขี้หน้าเขาหมด
กูกับแบงค์จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายล่ะไม่มีหรอก
อะไรของพวกมึงสองคนเนี่ย ถ้าไม่พอใช้ก็ไปกู้ ไม่ก็รูดบัตรเครดิตไปเลย มันจะไปยากอะไร
คุณไม่ต้องเข้ามาทำงานที่บริษัทแล้วนะ ผมไล่คุณออก มีคนเขามาถามหาคุณมาทวงหนี้คุณถึงหน้าบริษัทอ่ะ คนอื่นเขาวุ่นวายกันไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมเฟรมใช้เงินสิ้นเปลืองแบบเนี้ย
พูดอย่างนี้ได้ไงอะก็ใช้ด้วยกันปะ
แล้วเฟรมเคยหาบ้างปะ
เออมึง แบงก์ก็ยังใช้รถคันเก่าอยู่อีกเหรอวะ
เออก็ใช่นะที่ซื้อพร้อมใจเมื่อสามปีก่อนไง
เราทำไมยังไม่เปลี่ยนอะรู้ไหมรถอะเขาใช้แค่สองปีเขาก็เปลี่ยนกันแล้ว
รถมันก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะอีกอย่างแบงค์เขาก็เช็คสภาพตามนัดตลอดนะ มันก็ยังใช้ได้อยู่อ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกมึงว่ามีปัญหาหรือไม่มีปัญหา มันอยู่ที่รสนิยมมากกว่า รถอะก็ออกใหม่ทุกปี ใช้คันเก่าขายขี้หน้าเขาหมด
คันเก่ากูยังผ่อนไม่หมดเลยถ้าเกิดซื้อคันใหม่มาอีกกูกับแบงค์จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายล่ะไม่มีหรอก
โอ๊ยอะไรของมึงวะ แล้วเนี่ยโซฟา กูบอกให้เปลี่ยนได้แหละ ใช้ตัวเดิมรู้ไหมมันสกปรกเชื้อโรคก็เยอะ อิ
มึงนี่มันก็โซฟาหนัง มันก็ไม่ได้มีฝุ่นเกาะอะไรขนาดนั้นหรอกเช็ดแล้วก็ดูดฝุ่นบ่อยๆก็เหมือนซื้อมาใหม่เลยนะ
โอ๊ยคุยกับมึงนี่โคตรไร้ประโยชน์เลยว่ะ ช่างมันเถอะ วันนี้ไปช้อปปิ้งกันไหม กูอะไปเห็นกระเป๋าใบใหม่มา สวยมากกับมึง ต้องจัด ถ้าไม่จัดคืนนี้นอนไม่หลับ
มึงกูคงไปด้วยไม่ได้หรอกนี่มันก็เพิ่งวันที่ยี่สิบเองอ่ะ กูกับแบงค์ใช้เงินครบกำหนดกันไปแล้วอ่ะ ก็เลยตกลงกันว่าจะใช้ช้อปปิ้งกันอีกทีนึงก็เดือนหน้าเลย
อะไรของพวกมึงสองคนเนี่ย จะแข่งอะไรกันนักกันหนา ถ้าไม่พอใช้ก็ไปกู้ ไม่ก็รูดบัตรเครดิตไปเลย มันจะไปยากอะไร
กู้มาก็ต้องจ่ายเขาอยู่ดีอ่ะอีกอย่างมันมีดอกด้วยนะกูกับแบงค์จ่ายไม่ไหวหรอก
ยืมกูไหมกูให้ยืม ไม่คิดดอกด้วย เดือนหน้าค่อยคืน
ไม่เป็นไรมึงมึงก็ไปเที่ยวกับคนอื่นก่อนละกันนะเดี๋ยวกูต้องทำความสะอาดบ้านอีกเนี่ย ทำกับข้าวเย็นด้วยเดี๋ยวไม่ทันแบงค์กลับมาเดี๋ยววันไหนกูว่างอ่ะกูไปเป็นเพื่อน
อะไรของมึงเนี่ย มีผัวแต่ทำตัวเป็นคนใช้เลยเนาะ
เอานะ แบงค์เขาก็หาเงินเข้าบ้านมา กูอยู่บ้านกูก็ต้องดูแลบ้านให้ดีนี่แหละถูกแล้ว
มึงทำไปคนเดียวเหอะเดี๋ยวเล็บกูพังหมดถ้ากูทำแบบมึงนะ กูไปแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
เออเออขับรถดีๆแล้วกันบ๊ายบาย
อืมเจอกัน เจ๊แฟนอยากได้กระเป๋าใบเนี้ยซื้อให้แฟนหน่อยได้ไหมนะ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 
ใบนี้เหรอ
อืมเขาอยากได้กระเป๋าใบเนี้ย
อืม งั้น ซื้อเลยไหมอะเดี๋ยวเอาบัตรเจไปรูด
จริงปะเนี่ยขอบคุณนะแล้วที่บอกว่าจะพาไปเที่ยวภูเก็ตอะยังจะพาไปอยู่ปะ
ไปสิ นี่จองห้องไว้แล้วจองตั๋วไว้แล้วเรียบร้อย อาทิตย์หน้าก็ลางานไปแล้วด้วยหนึ่งอาทิตย์
โอ้ยดีใจอะวันนี้วันเสาร์แล้วไปซื้อเลยไหมจะได้ทันใช้พอดี
อืม งั้นไปกันเลยไหม เดี๋ยวรถติด
ไปไปไปกันเถอะ จะได้กระเป๋าใบใหม่
ผู้จัดการ ฮัลโหลครับผู้จัดการโทรมาแต่เช้ามีอะไรป่ะครับ
เจ คุณไม่ต้องเข้ามาทำงานที่บริษัทแล้วนะ ผมไล่คุณออก
นี่ ผมลาพักร้อนแค่อาทิตย์เดียวผู้จัดการไล่ผมออกเลยเหรอครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพักร้อนหรอก
ไม่ได้เกี่ยวกับพักร้อนแล้วผู้จัดการไล่ผมออกทำไมอะครับ
มีคนเขามาถามหาคุณมาทวงหนี้คุณถึงหน้าบริษัทอ่ะ คนอื่นเขาวุ่นวายกันไปหมดแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องเข้ามาทำงานแล้วนะ
โหย เงินเดือนก็หมด ยังมาตกงานอีก จะเอาเงินที่ไหนใช้วะเนี่ย
อะไรกันอะเจเสียงดังจนตกใจไปหมดเลยเนี่ย
เฟรมเดี๋ยวเดือนนี้ค่าบ้านค่ารถค่าใช้จ่ายต่างๆอะเฟรมเงินเฟรมจ่ายไปก่อนนะ
ฮะ เงินจะเอาที่ไหนจ่ายอะจะไม่มี
แล้วเงินที่ให้ทุกเดือนอ่ะ
เงินที่ให้ทุกเดือนก็ใช้หมดแล้วไงบัตรก็รูดเต็มแล้ว
ทำไมเฟรมใช้เงินสิ้นเปลืองแบบเนี้ย แล้วจะเอาที่ไหนจ่ายค่าบ้านค่ารถ
พูดอย่างนี้ได้ไงอะก็ใช้ด้วยกันปะ
แล้วเฟรมเคยหาบ้างปะ
เอ้ามาได้ไงเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยวันนี้กูว่ากูจะออกไปห้างพอดีอ่ะไปด้วยกันไหม
คงไปไม่ได้หรอกมึง
มีอะไรหรือเปล่าอ่ะมึง เป็นอะไรหรือเปล่าไปเข้าไปคุยกันในบ้านก่อนแล้วกัน มามามึงนั่งก่อน
มึงที่กูมาวันเนี้ยกูมีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยอะ คือถ้ากูมาขออาศัยอยู่บ้านมึงสักสองสามวันมึงจะสะดวกไหม
ได้ดิ ว่าแต่มึงมีปัญหาอะไรกับเจมันเปล่า
กูกับเจเลิกกันได้สามเดือนแล้วอะมึง พอดีมีเจ้าหนี้มาทวงหนี้เขาที่บริษัทเลย กูกับเจไม่มีแม้แต่เงินเก็บแล้วก็ไม่มีเงินใช้หนี้ บ้านรถก็ถูกยึดไปหมด ตอนนี้แม้แต่เงินค่ารถกลับบ้านยังไม่มีเลยวะ
อืม แล้วงี้มึงจะเอายังไงต่ออ่ะ กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าเวลามีอ่ะก็ให้ประหยัดใช้บ้าง จะได้มีเก็บเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินน่ะ
กูคงกลับบ้านที่ต่างจังหวัดละมึง เดี๋ยวพ่อกูเข้ามารับ ตอนเนี้ยกูรู้แล้วแหละว่าปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยอ่ะมันน่ากลัวขนาดไหน ทั้งบ้านและรถของกูถูกยึดไปหมดเลยวะ กูก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องปล่อยให้เขายึดไป
อืม ไม่เป็นไรนะมึง อะไรที่มันผ่านไปแล้วอ่ะก็ให้มันผ่านไป เริ่มใหม่ตอนนี้มันก็ยังไม่สายหรอก
ขอบคุณนะมึง
อืมสู้ๆมึง อยู่กับกูไปก่อนละกัน
อืมขอบคุณนะมึง